วเมื่อคืนนั่งภาคเชลซียังไม่ขนาดนี้เลย ยังไม่ตื่นเต้นขนาดนี้เอาแล้วโอ้โห
อ้าวจัดโอ้โหเอาแล้วระยะ ตรงเส้นเขตโทษพอดีครับแม่
โอ้โห
มันไว้คู่นี้
มันจริงๆ เอาละ ฟรีคิกของบูรารักษ์
จัดยังไงครับ เมสันเมาส์
เบอร์สี่นี่น้องปานวัฒน์
ปนวัฒน์ไหลลูกศูนย์แล้วกดลูกนี้โอ้
โก
หนึ่งศูนย์
โอ้บูรารักษ์ขึ้นนำเฉยเลยครับโอ้โหจากฟรีคิก
ปนวัฒน์ปนวัฒน์ไหลลูกศูนย์แล้วกดลูกนี้ ปนวัฒน์ ปนวัฒน์ไหลลูกศูนย์แล้วกดลูกนี้